ต้องบอกเลยค่ะว่าหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนบอกกันปากต่อปากว่าขอพรและประสบความสำเร็จ คือองค์หลวงพ่อสมหวังแห่งวัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐมองค์ที่อยู่ด้านหลังนี่แหละค่ะ ซึ่งในแต่ละปีมีคนนำสิ่งของมาแก้บนนับหมื่นนับพันคนต่อปีทีเดียวค่ะ
หลวงพ่อสมหวังหรือหลวงพ่อใหญ่แห่งวัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐมสร้างขึ้นเมื่อ 38 ปีก่อนโดยดำริของพระครูสุนทรวุฒิคุณหรือหลวงพ่อพุธอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระตามนิมิตคำบอกกล่าวของเทวดาผู้รักษาดูแลองค์หลวงพ่อทับทิมพระประธานในพระอุโบสถซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยอยุธยาว่าสมควรที่จะสร้างพระพุทธรูปไว้ใจกลางของชุมชนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มากราบไหว้บูชา ในเวลาต่อมาได้มีผู้มากราบไหว้สักการะขอพรบนบานศาลกล่าวกันเป็นจำนวนมากและต่างสมหวังดังตั้งใจผู้คนจึงขนานนามท่านว่าหลวงพ่อสมหวัง
สาธุชนที่เขามาบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อสมหวังนะเช่นยายสมบัติเล็กเปี่ยมเนี่ยเขาได้มาบนคนแรกเลย ที่ว่าเขาเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงเขาก็เลยผ่านมาทางวัดกลางบางพระแล้วก็มาพบหลวงพ่อสมหวังตอนนั้นยังไม่มีหลังคาเลย เขาก็เลยมาบนว่าถ้าลูกนี้มาใช้หนี้ใช้สินในเรื่องที่ว่าเป็นหนี้เขาแล้วร่างกายสุขภาพที่เขาไม่แข็งแรงให้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วเขาจะมาแก้บนด้วยหัวหมู300หัว ไม่ช้าไม่นานเขาก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเหรียญทองนะมาบนขอเหรียญทองก่อนจะไปแข่งขันนะโอลิมปิกแล้วก็อยากขอ1เหรียญเหรียญทองนะหลวงพ่อสมหวังเนี่ยสามารถให้2เหรียญ
จากความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อสมหวังดลบันดาลให้พรเป็นไปตามปรารถนาทำให้ในแต่ละวันจึงมีผู้มาขอลงทะเบียนแก้บนหลายร้อยคนต่อวันโดยนิยมแก้บนด้วยหัวหมูไข่ไก่และผลไม้ต่างๆซึ่งผู้ที่มาแก้บนส่วนใหญ่จะมอบของแก้บนส่วนหนึ่งให้กับทางวัดเพื่อนำไปบริจาคให้กับโรงเรียนโรงพยาบาลบ้านพักคนชราวัดและคนยากไร้เพื่อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีกทางหนึ่งอย่างวันนี้แม้จะเป็นในช่วงโควิด -19 แต่หลายคนยังเดินทางเข้ามาวัดเพื่อมาขอพรรวมถึงมาแก้บนตามความเชื่อด้วย
วันนี้มาแก้บนครับ ครับแก้บนเรื่องบ้านพอดีซื้อบ้านไว้แล้วก็เลยมาบนกับหลวงพ่อไว้นะครับ พอเราสำเร็จแล้วก็ เข้ามาแก้บนตามที่เราได้ขอพรไว้นะครับ ก็สมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ ครับ ก็เนื่องมาจากว่าชื่อเสียงของท่านนะครับโด่งดังเราก็เลยคิดว่ามาที่นี่แล้ว น่าจะได้สิ่งที่สมหวังกลับไปเหมือนกันครับ
สาธุชนก็มาบนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อสมหวังเนี่ยไม่เคยขาดสายเลยตั้งแต่ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2558 เนี่ยจนบัดนี้ยังไม่เคยขาดสายเลย
นอกจากการขอพรให้ชีวิตประสบความสำเร็จแล้ว ผู้ศรัทธายังนิยมฝากดวงกับองค์หลวงพ่อสมหวัง โดยมีความเชื่อว่าจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย และการค้าเจริญรุ่งเรือง และอีกหนึ่งจุดที่ต้องเข้าไปสักการะ คือองค์หลวงพ่อทับทิม ภายในพระอุโบสถหลังเก่า เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุ 239 ปี ที่ถือเป็นจุดกำเนิดองค์หลวงพ่อสมหวังแห่งเมืองนครปฐมในปัจจุบันนี้